สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้โป๊แตก ชูวิทย์ ขย่มรัฐบาล แฉเดือด ซัดรัฐบาลเพิ่งตื่นหรือ เผยระบาดทุกรอบ ต้นตอก็ล้วนมาจากเจ้าหน้าที่รัฐ โดยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ อดีตนักการเมือง และอดีตเจ้าของสถานบันเทิงชื่อดัง ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กถึงการแพร่ระบาดของโควิดที่มาจากผับและสถานบันเทิงว่า รัฐบาลเพิ่งตื่น ศาลจำคุกสองผู้จัดการผับดังทองหล่อ ต้นตอคลัสเตอร์โควิดสองเดือน ไม่รอลงอาญา คริสตัลคลับ และเครือข่าย อัครสถานบันเทิง เริงลม ย่านทองหล่อ ต้นตอของการแพร่ระบาดโควิดรอบล่าสุด ที่ลามไม่หยุดจากนารีสโมสรไปยันทั่วประเทศ ครั้งแรกสนามมวย ฝีมือทหาร ครั้งสองแรงงานต่างด้าว ฝีมือทหาร ครั้งสามบ่อนการพนัน ฝีมือตำรวจ ครั้งที่สี่ คริสตัลคลับ ฝีมือตำรวจ ผลออกมา เหมอเหมอไม่ได้ไม่เสีย แต่ไม่มีครั้งไหนที่เป็นฝีมือชาวบ้าน ผู้ทำมาหากินสุจริต เดินต้อยต้อยต้อยตามนโยบายรัฐเลยสักนิดเลยครั้งนี้ตำรวจท้องที่สน.ทองหล่อ และกองบัญชาการตำรวจนครบาล เพิ่งทราบว่าสถานที่อย่างคริสตัลคลับ ที่ใหญ่โตมโหฬารกลางทองหล่อ ไม่มีแม้แต่ใบอนุญาตสถานบริการ ตามพรบสถานบริการ อย่างที่ผมกระซิบเอาไว้ แถมเปิดกันยันย่ำรุ่ง พระบิณฑบาตขายเหล้า เอาผู้หญิงมาเปิดโชว์สะดือ โชว์หน้าอกนั่งดื่ม มีโคโยตี้เต้นเด้งหน้าเด้งหลังมีห้องสูท ห้องคาราโอเกะเป็นร้อยห้อง ลงทุนหลายร้อยล้าน เปิดกันโจ่งครึ่มได้ใจมาหลายปี แล้วเจ้าของยังไม่ยั้งมือโยกเงินเรียกหุ้นใหม่มาเปิด เอมเมอรัลด์คลับ ให้สะใจไวโกไปเลย นี่หากนักการเมืองสสทูตญี่ปุ่นไม่ติดโควิด ก็ยังเปิดรับเงินรับสวยกันเปรมปี ส่วนท้องที่ก็ยังทำหน้าตายไม่รู้ต่อไป พอมีเรื่องพึ่งถึงบางอ้อว่าอ๋อ เปิดไป โดยไม่มีใบอนุญาตนี่หว่า งงงว่าไอ้ออสเปิดไปได้ไงวะ อย่างนี้ต้องปิดสถานที่แบบนี้ ไม่ใช่ซุ้มคาราโอเกะข้างทางนะครับท่านพี่ หลับหูหลับตาให้เปิด จนบรรลัยสงกรานต์ทั่วประเทศ ตำรวจท้องที่และกองบัญชาการตำรวจนครบาล ถึงเพิ่งลืมตาอ้าปากมองเห็นสั่งปิดเพราะโควิดแพร่ และจะตั้งกรรมการสอบดูว่ามีอะไรอีก จากใจชูวิทย์ถึงผบ.ตร.ที่เคารพ ต้องมาปวดเศียรเวียนเกล้าตั้งแต่รับตำแหน่ง น่าเห็นใจท่าน พวกบ่อนพนันออนไลน์ ลงขันกันเปิดอวดศักดาไม่เกรงใจ เอาอย่าง หลงจู้สมชาย เปียบ หวดก้นท้องที่สักที อย่าปล่อยให้ซ่าเสียให้มากนัก แค่จำคุกสองเดือนผู้จัดการ ไม่รอลงอาญาเพราะศาลท่านเห็นว่าทำความเดือดร้อนให้กับประเทศ ประชาชนคนเดินดิน แต่สำหรับน้องอชื่อจริงกอ เจ้าของทั้งสามที่รอดไปอย่างชิวๆ กะหวังรอไฟเขียวเลี้ยวกลับมาเปิดกันใหม่ อย่าปิดแค่ห้าปีเลยครับ ปิดถาวรไปเลย รับทรัพย์กันมามากแล้ว คืนกำไรเกรงใจสังคมกันบ้างเถอะน้อง ส่วนเด็กทำงานไม่ต้องเป็นห่วงนะหนู ไปเป็นไซด์ไลน์ชั่วคราวกันก่อน เลิกงามยามดีเรื่องเงียบค่อยกลับมาหากินกันใหม่นะหนูนะ มีที่อีกมาก ได้เงินกันมาเยอะแล้ว มีโอกาสดีกว่าชาวบ้านทั่วไป ที่อดอยากกับข้าวถุงแกงถุง แบ่งกันกินทั้งครอบครัว ไม่มีได้ไปช็อปแบรนด์เนม นอนโรงแรมห้าดาว นั่งเรือยอชต์ เที่ยวกินอาหารหรูมื้อเป็นหมื่นลงอินสตาแกรม ทำท่าบ้องแบวน่ารักน่าชัง ส่วนผู้ชายที่จ่ายให้ได้แบบนี้ต้องคุณสมบัติครบสองอย่างคือ รวยและโง่ แต่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าเอาเงินทอนค่าสัมปทานมาจ่ายกันหรือเปล่า ต้องอย่างที่ท่านนายกชายชาติทหารท่านว่าเอาไว้ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด ชาวบ้านเงี่ยหูฟังแล้วหนาวรูหูแปลได้ว่า หาทางรอดเอาเองก็แล้วกัน ตอนนี้ตัวใครตัวมัน โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ถ้ามีผู้ติดเชื้อแล้วตาย นั่นเท่ากับเป็นสาเหตุให้คนตาย คุกสองเดือนมันน้อยไปด้วยซ้ำครับ ปิดถาวรก็ไปเปิดที่ใหม่ จ้างผู้จัดการคนใหม่ เจ้าของมีเงินจ่ายส่วย มีเงินเคลียร์ซะอย่าง เดี๋ยวเรื่องก็เงียบ นี่แหละประเทศไทย ขอบคุณที่เปิดโลกทัศน์ที่ชาวบ้านไม่รู้ให้ค่ะ ต่อให้ปิดจริงเรื่องเงียบก็เปิดต่อตราบใดที่ยังมีคนรับและคนส่งส่วย จะให้สิ่งผิดกฎหมายมาไว้บนดิน เก็บภาษีก็ไม่ได้เพราะผู้รับส่วยรายใหญ่เสียผลประโยชน์ ก็ได้แต่เป็นข่าวไปพักๆ วนไปวนไป ถ้าป๋าไม่ออกมาเล่นข่าวเรื่องผับดัง รัฐบาลก็คงจะทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเชื่อเถอะครับ ขอบคุณเฮียมากครับที่กล้ากระตุกสติรัฐบาลชุดนี้ที่มีอำนาจมหาศาลหลายคนเงียบเป็นเป่าสาก แต่เฮียกล้าที่จะแฉเลย ขนาดสังคมกดดันขนาดนี้โดนแค่ผู้จัดการร้าน พวกพี่ๆไม่กล้าแตะของเขาดีจริงๆนะเนี่ย เฮียชูจัดได้ถูกและเข้าทุกหมัดจริงๆ โควิดทุกรอบเกิดจากเจ้าหน้าที่รัฐล้วนๆ แล้วโยนความซวยให้กับประชาชน เป็นผู้นำประเทศพูดออกมาได้ไงว่าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด แล้วจะมีนายกไว้ทำอะไรครับ เปลืองงบประมาณแผ่นดินตั้งหลายแสน โดนเข้าแล้ว ไล่ตะเพิดบิ๊กตู่พ้นนายก ซัดโควิดลาม ไม่รับผิดชอบอะไรเลย โดยเมื่อวันที่ สิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่พรรคเพื่อไทย นายยุทธพงศ์จรัสเสถียร สสมหาสารคาม และรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ได้แถลงถึงการระบาดของโควิด สิบเก้า รอบที่ สาม ว่า เรื่องนี้โทษใครไม่ได้นอกจากพลเอกประยุทธ์เพราะสวมหมวก ผอ.สบค ต้องรับผิดชอบ การระบาดระลอกที่ สาม อยู่ในช่วงที่มีการประกาศพรกฉุกเฉินและสบคชุดใหญ่ เพิ่งมีการต่อพรกฉุกเฉินต่อไปถึงสิ้นเดือนพฤษภาคม การระบาดเกิดขึ้นกับหลายกลุ่ม ทั้งนักการเมือง เอกอัครราชทูตญี่ปุ่น อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ ดารานักร้องนักแสดง นางแบบพริตตี้ กลุ่มตำรวจที่เข้าไปดูแลสถานบันเทิง ขณะที่สถานบันเทิงเปิดถึงตีสี่ตีห้า แล้วจะมีการบังคับใช้พรกฉุกเฉินไปเพื่ออะไร ประชาชนที่ไม่ได้ไปเที่ยวสถานบันเทิง กลับต้องมาติดเชื้อ โดยไม่รู้ตัว นอกจากนี้การระบาดที่เกิดขึ้นมีผลกับปฏิทินการเปิดประเทศ รัฐบาลเตรียมเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยว ช่วงเมษายน ถึงมิถุนายน ต้องกักตัว เจ็ด วัน ส่วนช่วงกรกฎาคมถึงกันยายนไม่ต้องกักตัว และจะเริ่มเปิดจริงจังวันที่ หนึ่ง มกราคม ปี หกห้า พลเอกประยุทธ์ไม่มีการวางแผนไม่รอบคอบระมัดระวัง ในการบริหารประเทศตามรัฐธรรมนูญ มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบสี่ โดยคุมการระบาดภายในประเทศไม่ได้ ขณะที่วัคซีนของแอสตราเซเนกาและชิโนแวค เพิ่งเข้ามา สามจุดห้า แสนโดส ตั้งแต่ปีที่แล้ว จนถึงตอนนี้เราเพิ่งได้รับวัคซีนเท่านี้ ขณะที่เรากำลังจะเปิดประเทศถือว่าล้มเหลว ส่วนที่ให้องค์กรเภสัชนำเข้าวัคซีนให้เอกชน สิบ ล้านโดส และทำไมก่อนหน้านี้ไม่ทำ แล้วต้องมีขั้นตอนรับรองจากอย.ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เท่ากับว่าสบค ไม่ได้บริหารจัดการอะไรเลย สิ้นเปลืองงบประมาณเบี้ยประชุมเปล่าๆ การที่พลเอกประยุทธ์บอกอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนั้นพูดเหมือนไม่รับผิดชอบอะไรเลย ท่านเอาชีวิตประชาชนไปเดิมพันแบบนั้นได้อย่างไร ส่วนวัคซีนได้คุณภาพหรือไม่ เพราะคนที่ฉีดก็ยังติดโควิด ท่านด่ากราดไม่ให้คนอื่นเที่ยว แล้วตัวเองรับผิดชอบอะไรบ้าง กับสิ่งที่ผิดพลาด ขอเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์รับผิดชอบด้วยการลาออก นายยุทธพงศ์กล่าว ในขณะที่นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สสน่านพรรคเพื่อไทย อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้เปิดเผยถึงกรณีการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ ว่าการป้องกันการระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า ของรัฐบาลล้มเหลว ประกอบกับที่ผ่านมารัฐบาลประกาศพระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินหรือพรกฉุกเฉินระยะเวลานานกว่าหนึ่งปี กลับไม่สามารถที่จะแก้ไขการระบาดของไวรัสโควิดได้ ชัดเจนว่าการประกาศพรกฉุกเฉินมีนัยยะแอบแฝงทางการเมืองและการจัดซื้อจัดจ้างมากกว่า กรณีที่รัฐมนตรีในคณะรัฐบาลหลายคนติดเชื้อโควิด สิบเก้า สะท้อนชัดเจนว่าตัวคณะรัฐมนตรีในรัฐบาลชุดนี้ปล่อยปละละเลย แสดงให้เห็นถึงความไร้ประสิทธิภาพ กระทบไปถึงการบริหารจัดการวัคซีน รัฐบาลยิ่งช้า ยิ่งเสียโอกาส รวมทั้งไปมุ่งในวัคซีนยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่ง ส่งผลให้มาตรการควบคุมโรคจากวัคซีนไม่ประสบความสำเร็จ และวัคซีนที่ฉีดก็ไม่มีประสิทธิภาพในการป้องกันเชื้อได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นได้จากรัฐมนตรีที่ฉีดวัคซีนครบสองโดสก็ยังติดเชื้อได้อีก นายแพทย์ชลน่านกล่าวด้วยว่ารัฐบาลควรเปิดทางเลือกให้กับภาคเอกชน จนถึงประชาชนเกี่ยวกับการจัดหาวัคซีนโควิดไม่จำกัดเพียงแค่ยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่ง รัฐต้องสนับสนุนภาคเอกชนในการจัดหาวัคซีน ไม่ควรปิดกั้น หากโรงพยาบาลเอกชนใดมีความพร้อมและความสามารถในการจัดหาวัคซีนรัฐบาลต้องเปิดโอกาสให้กับเขานำเข้าวัคซีนที่ดีที่สุดเพื่อบริการประชาชน กรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีออกมาระบุว่าการระบาดของไวรัสโควิดรอบนี้อะไรจะเกิดก็เกิด การพูดเช่นนี้คือการสารภาพกับประชาชนว่าหมดปัญญาแล้ว คนเป็นผู้บริหารประเทศจะพูดเช่นนี้ไม่ได้ เพราะเป็นความรับผิดชอบที่จะต้องดูแลพี่น้องประชาชน การพูดเช่นนี้หมายถึงการปฏิเสธความรับผิดชอบต่อชีวิตประชาชน ดังนั้นวิกฤตโควิด สิบเก้า จะหนักขึ้น หากพลเอกประยุทธ์หมดปัญญา แก้ปัญหาและไร้ความสามารถก็ควรที่จะลาออก หรือหาคนที่มีความสามารถเข้ามาช่วยทำงาน อย่าดื้อดึง เพราะประเทศจะเสียหายมากกว่านี้ นายแพทย์ชลน่านกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด แนวหน้า ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม